สวัสดีครับนะครับ สวัสดีนะครับ กับรายการไร้สาระนะครับ มาอีกแล้วนะครับ ที่ทุ่งนาเราเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมนี่ ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาโดนพายุพ่อแม่พี่น้องนะครับ โอ้ <laughs> กล้องอนาถาอีกแล้ว เห็นไหม โดนพายุฤดูร้อนเข้าพ่อแม่พี่น้องนะฮะหลังคาตกลงมาอย่างนี้เลย นะครับ นี่หลังคาพังไอเสียงแคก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 ไอเสียงสังกะสีที่มันไอโยกนะครับแคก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 เนี่ยนะฮะเอา ก็อดทนฟังไปก่อนนะครับยังไม่มีตังทำสตูดิโอเหมือนกับเขานะฮะ <laughs> อนาถาไหมพี่น้องนะครับก็วันนี้นะฮะก็มาชมนะฮะนี่ ฟ้า ถึง เป็นเหรียญเทพนะครับเป็นเหรียญเทพเป็นเหรียญจีนนะครับเหรียญเทพ เหรียญเทพเขาเรียกอะไรเหรียญแปดเซียนนะครับเหรียญเก้าเหลี่ยมไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9เหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญเก้าเหลี่ยมแปดเซียนนะครับนี่เนื้อกระไหลทอง นะครับ เนื้อกระไหลทอง นะครับแปดเซียนเนื้อกระไหลทองยันตรงกลางเป็นยันหยินหยางนะครับ ด้านหลังปั๊บก็จะเขียนว่าเดี๋ยวกันนะแป๊บหนึ่ง โอ้ย มดจากไหนมากัดเนี่ย มูลนิธิ นะฮะมูลนิธิสว่าง เที่ยงธรรมสถาน อรัญญประเทศนะครับหรือ เม่งเจีย เซียงตั๋ว ผมเดี๋ยวดูกันดิ เม่งเจียเขาอ่านว่ายังไงผมอ่านถูกไหมเนี่ยครับท่านผู้ชมนะครับเม่งเจียเซียงตั๋ว มีภาษาจีนนะครับปี 2544 นะฮะสร้างปี 2544 นั่นก็คือ10เท่าไหร่ปีให้หลัง60 67 12 ปีให้หลังนะครับเพราะคลิปนี้ออนปี67โอ้66เนาะ11 ปี10เท่าไหร่ปี ประมาณ10 ปี เนาะ40 50 60 20 20ประมาณ20 ปี อายุเหรียญราวๆประมาณ20 ปีในการจัดสร้างก็ถือว่าหลายปีอยู่นะครับ นี่ ก็ เซียนนะฮะเซียนก็คือ เทพหรือเทวดานะฮะหรือผู้ชำนาญการอะไรต่างๆพูดง่ายๆก็เทวดาของคนจีนเขานั่นแหละเขาก็จะเรียกว่าเซียนนะฮะพวกประมาณเทพประมาณเทวดาเนาะ นะครับคนจีนก็เขาเรียกอะไร ก็นับถือนะครับคนจีนก็ นับถือ เซียนเนี่ยนะฮะมาเป็นหลายร้อยปีแล้วนะครับตั้งแต่ยุค หลายร้อยปีที่แล้วจนมาถึงยุคปัจจุบันก็ยังมีการ นับถือไอ้ ประเภทเซียนอยู่นะครับจะสังเกตได้ว่า ตามบ้านนะครับตามบ้านของลูกหลานคนจีนหรือคนที่มีเชื้อสายจีนนะครับหรือร้านค้าของคนจีนก็จะมี เขาเรียกอะไร เป็น เขาเรียกอะไรนะ ผมเรียกชื่อไม่ถูกที่จะเป็นศาลเป็นศาลที่วางไว้ในบ้านนะครับเป็นศาลบ้างแล้วก็เป็นภาพถ่ายบ้าง เป็นภาพถ่ายเซียนบ้างนะครับเขาก็จะนับถือเซียนตามเขาเรียกตามวาระปีตามวาระปีตาม กำหนดเวลาอะไรของเขาปีนั้นปีนี้เซียนต้องบูชาเซียนนั้นเซียนนี้อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ผมก็ไม่ใช่คนจีนเนาะก็อธิบายเรื่องรายละเอียดไม่ได้แต่ว่า คร่าวๆว่าคนจีนเขาก็มีการ นับถือเซียนนะฮะตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ เซียนทั้ง8ก็มีเขาเรียกอิทธิฤทธิ์แตกต่างกันนะครับ เขาก็เลยต้องเอามา เขียนไว้ในภาพหรือทำเหรียญที่เป็นประเภท เซียนทั้ง8เนี่ยไว้เพื่อให้เกิดเขาเรียกอะไรอิทธิฤทธิ์ นะเพราะว่าเซียนแต่ละอย่างแต่ละท่านเนี่ยแต่ละองค์เนี่ยก็จะมีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่แตกต่างกัน นะครับ ก็ เขาก็จะเขียนไว้ในภาพเพื่อให้ ภาพเขียนหรือภาพเขียนที่ติดไว้ในบ้านของคนจีนเนี่ยนะฮะก็จะมีความเขาเรียกอะไรความ สมบูรณ์ความครบถ้วนทุกอย่างในเรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ นะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ก็อันนี้คือเรื่องคร่าวๆ ของเซียนนะครับส่วนเหรียญนี้นะฮะก็สร้างโดยนะฮะ มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานนะครับที่จริงมูลนิธิเนี่ย เกี่ยวกับมูลนิธิเนี่ยนะครับก็ทำเขาก็จะสร้างกันอยู่หลายวาระนะครับเกี่ยวกับ เหรียญพวกประเภทเซียนบ้างประเภท มังเหรียญมังกรบ้างหรือเป็นตัวภาษาจีนหรือเป็น รูปอะไรบ้างที่เกี่ยวกับเซียนของมูลนิธิของคนจีนเนี่ยนะฮะเขาก็จะทำจัดสร้างอยู่หลายปีนะฮะ หลายวาระอยู่เหมือนกันอย่างช่วยเนี้ย ผมก็ไปได้ปี 2544 มานะฮะก็ ทางมูลนิธิเขาก็จะมีการจัดสร้างนะฮะก็ไม่ได้ทำเล่นๆแน่นอนนะครับก็ต้องมีการบวงสรวงมีอะไรทำให้ถูกต้อง ตามพิธีกรรม ของเขาอย่างแน่นอนนะครับเซียนทั้ง8ท่านนี่มีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวใช้กล้องขยายไหม เดี๋ยวกันนะฮะ เซียนทั้ง8นะฮะ ตามข้อมูลนะฮะเซียนทั้ง8นะครับ นี่คือลักษณะเหรียญเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับนี่ นี่ นี่ลักษณะการออกแบบนะครับ มา ไหนองค์ที่1 2องค์ที่3องค์ที่4องค์ที่5องค์ที่6ที่7องค์ที่8 8เซียนนะฮะแล้วก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็ เซียนทั้ง8นะฮะก็จะมีนะฮะ เซียนที่กวยลี้ผมอ่าน <laughs> ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้เพราะผมก็ไม่ใช่คนจีนนะฮะ <laughs> ผมก็ไม่ใช่คนจีนนะฮะก็เซียนทั้ง8อ้าวไม่ชัดอีก เดี๋ยว กล้องเราซูมไม่ชัด ถึง เซียนทั้ง8นะครับก็มีเซียน ที่อะไรบ้างล่ะนะฮะเซียนที่กวยลี้นะฮะเซียนแห่งยา เซียนแห่งยาตำรับตำราว่านยาอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เซียนฮั่นเจงหลีนะครับเซียนก็เป็นเซียนเกี่ยวกับเรื่องความโชคลาภ การบริการการปกครองนะครับแล้วก็ เซียนที่3ก็ ลื่อธงบินนะครับก็เป็นเซียนแห่งการรักษาโรค นะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ เซียนเจียงกัวเล้า <laughs> เซียนกัวเล้าก็คือความมั่นคงอายุยืนความมีอายุยืนความเขาเรียกอะไร ความมีความสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็หน้าใช้หัว หน้าใช้หัวหน้าใช้หัว หน้าใช้หัว โอ้ยผมออกเสียงถูกไหมเนี่ยนะฮะเป็นก็เรียกเป็นเซียนแห่งมวลบุปผาชาตินะฮะก็คือเซียนแห่งความอุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ฮั่นเซียงจื้อนะครับเซียนแห่งการพยากรณ์อย่างรู้นะครับการ แล้วก็การดนตรีเขาว่ากันอย่างนั้นนะครับเซียนสุดท้ายเซียนที่8ก็ เช่ากกกูนะครับเซียนแห่งยศถาบรรดาศักดิ์ นะครับอันนี้คือความหมายของเซียนทั้ง8เซียนทั้ง8นะครับ ความหมายของ เซียนทั้ง8ที่อยู่ในเหรียญนี้นะฮะเหรียญเก้าเหลี่ยมนะฮะก็ไว้แขวนติดบ้านติดรถติดเรือนนะครับ แก้อาถรรพ์นะครับ แก้อาถรรพ์นะฮะนำมาซึ่งเขาเรียกอะไรความเพียบพร้อมความอุดมสมบูรณ์นะฮะความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องในด้านต่างๆในการดำเนินชีวิตนะครับเขาก็มีความเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเกี่ยวกับการค้าการขาย การค้าการขายความอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่างทั้ง สุขภาพร่างกายเงินทอง นะครับสติ สมอง ความรู้ปัญญา นะฮะ ก็เขาเรียกว่า มีความเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆนะครับอย่างที่เขาเรียกอะไร เขาที่เขามีการบวงสรวงหรือประจุนะฮะ เขาเรียกอะไรภาษาไทยเขาเรียกพุทธคุณเนาะหรือพลังงานเกี่ยวกับ เซียน แต่ละองค์ท่านเนี่ยนะฮะให้ เขาเรียกอะไรมีอิทธิฤทธิ์นะครับในช่วยในการอำนวย ช่วยในเรื่องของการอำนวยการ ใช้ชีวิต ในด้านต่างๆของชีวิตคนเราในชีวิตปัจจุบันนะครับ ก็ จะประมาณนั้นนะครับใครที่ ชอบเรื่องเกี่ยวกับเทพนะฮะ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ในเกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับ อ๋อลมแรงนะพูดถึงพลังงานนี่ก็บอกว่าเทพเทวดาเลยลมพัดตึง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 เลย <laughs> นะฮะ ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะฮะที่เขาเรียกอะไรดูออกแบบดูสวยงามนะครับมีความหมายที่ดีนะฮะแล้วก็ผ่านการ เขาเรียกอะไรจัดสร้างอย่างถูกต้องนะฮะ อย่างถูกต้องแล้วก็ บวงสรวง มีพิธีกรรมเอาง่ายๆมีพิธีกรรมอย่างขลังอย่างแน่นอนอันนี้คือยันหยินและหยางเนาะอย่างนี้ ถ้ายันอันนี้ก็จะเขาเรียกอะไรสะท้อนสิ่งที่ไม่ดีออกไปใช่ไหมฮะ ก็เห็นแบบกระจกแปดเหลี่ยมที่เขาติดตามหน้าบ้านที่ว่าบ้านที่แบบทางสามแพร่ง หรือที่มีที่อาถรรพ์น่ะนะฮะก็จะมีการติดกระจกประเภทนี้อยู่นะฮะ กระจกเก้าเหลี่ยมเนี่ยแปดเหลี่ยมกระจกที่เป็นเหลี่ยมๆเนี่ย นะฮะ นะฮะนี่ก็คือเซียนใน เขาเรียก เซียนใน ต่างๆนะฮะ เซียนต่างๆที่มีอิทธิฤทธิ์ แตกต่างกันไปนะครับอันนี้คือคล้ายๆเหรียญอันนั้นเนาะ คล้ายๆเหรียญรวมพระเกจิ คล้ายๆเหรียญรวมพระเกจิที่มีพระหลายๆองค์แล้วก็ อย่างเหรียญที่ออกวัดเทพากรอ่ะเหรียญก้าวหน้าก้าวหลังอ่ะที่ข้างหน้าเป็นก้าว สังฆราชก้าวมหาราชอ่ะ <laughs> น่าออกคล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าอันนั้นเป็นเหรียญในทาง เขาเรียกอะไรเหรียญในการสร้างพระแต่อันนี้เป็นเหรียญของเซียนนะครับนี่ ก็ ดูแล้วนะฮะก็ รู้สึกว่า ใครที่นะฮะ ใครที่ชอบในส่วนของ เกี่ยวกับเทพเจ้าสายจีนเนาะ ผมก็นำมา เล่าสู่กันฟังอันนี้เป็นเลขเนี่ยเลขก็คือเลข2544ก็คือจัดสร้างปี2544นะครับนี่ ข้างหลังก็จะเป็นธรรมจักรแบบนี้ นี่เป็นตราของไอเป็นตาโลโก้ของมูลนิธินะฮะทำเที่ยงธรรมสถานนะครับ เป็นแบบนี้มียันอุด้วย <laughs> เห็นไหมฮะมียันอุด้วยนี่ มูลนิธิสว่างเที่ยงธรรมสถานนะครับ อรัญญประเทศ เดี๋ยวก็จะเขียนว่า เนี่ย อะไรเนี่ยนี่เห็นไหม เม่งเจียเซียงตัว นี่ แล้วก็เป็นภาษาจีนนะครับก็ ในความหมายนะฮะก็ จะประมาณนี้ในรายละเอียดของเหรียญนะครับ อายุก็ประมาณ20ปีจากปีที่สร้างจนถึงวันที่ผมมาทำคลิปนะฮะก็เป็นเหรียญ น่าจะเป็นทองแดงกระไหลทองนะ ผมคิดว่านะ ทองแดงกระไหลทองนี่ นะครับ ก็เรื่องการค้าการขายเนี่ยนะฮะก็คนจีนนะฮะส่วนมากก็เห็นไหมฮะค้าขายกันร่ำรวยนะครับคนจีนเขาก็จะเขาคงต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่างนี่แหละที่ทำให้เขาเนี่ยทำการค้าการขายได้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ นะครับผมก็คิดว่า เขาก็มีการนี่แหละฮะมีการนับถือเซียนมีการปฏิบัติตาม เขาเรียกอะไรตามศาสตร์ตามวิชาทาง เซียนที่ แนะนำนะฮะแนะนำในลูกหลาน ของคนจีนที่ในการทำมาหากินหรือการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆนะครับทีนี้ก็เหรียญก็ทำมาเผื่อเนาะเผื่อคนที่ เขาเรียกอะไร ที่ ต้องการนะครับวัตถุมงคลนะครับ ติดตัวนะครับแต่ก่อนก็จะเป็นแต่ภาพใช่ไหมฮะภาพติดไว้ที่ผนังในบ้านใช่ไหมฮะทีนี้ก็ทาง สำนักนะฮะก็น่าจะก็ทำเหรียญออกมาเพื่อให้ ประชาชนคนทั่วไปสามารถที่จะเลี่ยมแล้วก็แขวนติดตัวได้เลยนะฮะติดตัวติดบ้านนะฮะติดร้านค้าก็ได้ แขวนไว้ร้านค้านะครับแขวนไว้บ้าน เกี่ยวกับการค้าการขายการดำเนินชีวิตต่างๆก็จะมีความ อุดมสมบูรณ์ในด้านต่างๆอย่างที่ เซียนทั้ง8ที่มีอิทธิฤทธิ์แตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <laughs> หรือไม่ใช้วิจารณญาณก็ได้เขาก็เล่ามาอย่างนี้แหละผมก็มาเล่าต่อนะใครเชื่อก็ ไม่เชื่อ ก็ขึ้นอยู่กับความพิจารณานะหรือเอาไปแขวนเป็นแฟชั่นก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างพระเครื่องเนี้ยเขามีการสร้างมาตั้งแต่นู้นตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเป็นประเทศไทยนู่นพระกุพระเกิดสร้างมาเป็นพันปีเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนานะเรื่องวัตถุมงคลก็มีมานานแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่เพิ่งมีนะพระกงพระกุอะไรเงี้ยสร้างมาเป็นพันๆปีนะครับผม ก็มีสร้างมา 400-500 ปีก็มีนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยว เขาเรียกบูชาเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวในการดำเนินชีวิต เขาเรียกเป็นที่ยึดเหนี่ยวเวลาเราอะไรนะมีผลกระทบเจออะไรที่ อาจจะ ในช่วงนั้นอาจจะเกิดเรื่องที่ไม่ดีนะฮะอาจจะเกิดสถานการณ์ที่ไม่ดีต่อชีวิต นะครับก็ เผื่อสติเราหลุดเนาะแล้วก็เอามือมาจับที่ วัตถุมงคลที่เราแขวนนี่แหละจะได้ระลึกถึงคำสอนนะครับคำสั่งคำสอน ของครูบาอาจารย์นะครับไม่ให้เรา มีจิตใจที่แกว่ง ที่ เขาเรียกอะไรที่ตื่นตระหนกจนเกินไป นะครับก็จะ ช่วยให้เราเนี่ยมีสติอยู่กับตัวนะครับก็ใช้สติและปัญญาเนี่ยนะฮะ ในการ พาชีวิตที่ประสบปัญหาเนี่ยในการพาชีวิตได้ผ่านนะฮะผ่านช่วงวิกฤตของชีวิตเนี่ย ไปอย่างเขาเรียกไปอย่าง อยู่รอดปลอดภัย นะครับ นะครับก็ ในส่วนของพุทธคุณก็นี่แหละฮะ ก็ออกจากแถวนั้นแหละฮะ อำนวยนะอำนวยความราบรื่นความสะดวกราบรื่นร่มเย็นเป็นสุขในการดำเนินชีวิตนั่นแหละนะฮะนะครับผม อันนี้ใครที่ ชื่นชอบเนาะ อันนี้ก็ไร้สาระก็ ทำคลิปนะฮะ วัตถุมงคลหลากหลายเล่าสู่กันฟังให้เกิดความหลากหลายนะฮะ วันนี้ก็มาชมนี่แหละฮะ เขาเรียก วัตถุมงคลของเซียนนะครับก็ประเภทเซียนนะครับผมเป็น กันบ้างนะครับแต่เป็นเซียนของทางประเทศจีนนะครับ นะครับ ใครที่ เอา ก็อยู่ที่ ใครชอบเนาะ นะครับใครชอบก็ลองนะฮะเอามาติดบ้านติดเรือนแขวนติดตัวดูนะฮะ นะครับหรือจะแขวนติดตัวก็ได้ถ้าไม่อยากแขวนพระเครื่องนะ <laughs> เพราะว่าพระเครื่องก็ บางสิ่งบางอย่างจะทำอะไรก็พระเครื่องก็ยังติดข้อจำกัดของเรื่องศีลอยู่นะฮะ แต่ก็เราเปลี่ยนมาห้อยเรื่องเทพ เกี่ยวกับเทพเกี่ยวกับเซียนลองดูนะครับ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่า เขาก็นับถือกันมาเป็นพันๆปีแล้วแหละนะฮะคนจีนนะครับนับถือเกี่ยวกับเทพเจ้าเกี่ยวกับเซียนเนี่ยทางประเทศของเขาเนี่ยนะฮะใครชอบนะครับ ก็ลองไป หาเช่าบูชาเองนะครับส่วนราคาก็อยู่ที่หลัก10หลักร้อยนะครับน่าจะอยู่ที่หลัก10หลักร้อยนะครับ50-60 บาท สวยๆก็น่าจะไม่เกินเอาสวยๆก็น่าจะไม่เกินหรือราคาแบบกลางๆก็น่าจะไม่เกิน200ผมคิดว่าไม่เกินนี่หรอกไม่เกิน200นะครับขึ้นอยู่กับเนื้อ ขึ้นอยู่กับสภาพด้วยนะครับขึ้นอยู่กับปีที่สร้างด้วยนะฮะบางทีพศที่ลึกก็ สร้างในปีพศที่ลึกกว่าปี2544ก็น่าจะมีราคาสูงกว่านะครับ ก็ลองไป หาเช่าหาดูถ้าใครชอบนะครับ ก็ลองไป หาเช่าดูนะครับก็ลองดูเนาะผมก็ไม่ค่อยได้แขวนหรอก เกี่ยวกับ เทพเซียนทางเขาเรียกทางประเทศจีนทางเซียนเขาเรียกว่าเซียนเนี่ยผมก็เนื่องด้วยว่าเขาแขวนพระเนาะ แต่ก็ไม่ค่อยได้แขวน <laughs> ไม่ค่อยได้แขวนนะครับแต่ก็เนี่ยเดี๋ยวจะลองแขวนลองดูนี่แหละฮะเช่ามาเนี่ยนะฮะเช่ามาทำรีวิวแล้วก็ผมก็จะมาเลี่ยมกรอบแล้วก็แขวนเนี่ยอย่างอันเนี้ยเนี่ย แป๊บหนึ่ง นะฮะอย่างคลิปที่แล้วใช่ไหมฮะ คลิปที่แล้วผมเช่าเหรียญพระพรหมมาเห็นไหมเหรียญพระพรหมผม นี่ เหรียญพระพรหมผมก็เลี่ยมกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สหัมปติพรหมเนี่ยนะครับ พระสหัมปติพรหมเนี่ยนะฮะเห็นไหม นะฮะก็เอามาเลี่ยมกรอบแล้วก็แขวนเลยนะฮะนี่ปี62ที่ทำคลิปแปลนะ นี่เห็นไหม ผมก็ยังมาเลี่ยมเลยเนี่ยผมเริ่ม <laughs> มาเลี่ยมเนี่ยแขวนเลยวันนี้นะฮะนี่โอ้ พลังงานบางอย่างก็เป็นได้นะครับหลุดมือนะฮะนี่ นะครับนี่ใส่กรอบแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะก็กรอบอาจจะเก่าหน่อย <laughs> นะฮะนี่เห็นไหมครับ ดูสวยงามผมก็เลี่ยมเหมือนกันนะครับเรื่องเทพแต่ว่าผม ห้อยเทพทางนี่แหละทางไทยทางฮินดูนี่แหละพระพรหมนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ห้อยเทพพระพรหมนะครับเดี๋ยวตอนนี้เป็นเลี่ยมกรอบก่อนก็ว่าจะแขวนเหมือนกันเกี่ยวกับแปดเซียนนะครับก็ ก็เห็นแล้วก็ชอบเหมือนกันนะผมก็ชอบเหมือนกันยังไม่มีผมก็ไม่ค่อยได้เก็บนะเกี่ยวกับเซียนเนี่ย นะอันนี้ได้มาดูแบบสวยดีนะฮะที่จริงเขามีอย่างของวัดสุทัศน์ ปี39หรือที่ข้างหลังเป็นกาญจนาภิเษกอะนะ ที่ออกจากวัดสุทัศน์นะฮะประมาณปี39มั้งกาญจนาภิเษกอ่ะเขาจะทำเป็นเหรียญแยกแต่ละเซียนแต่ละเซียนอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นการแบบ แยกเซียนไงแต่อันนี้เป็นการรวมเซียนเลยเหรียญเดียวเนี่ย9เหลี่ยมเนี่ยเหรียญเดียวรวมเซียนทั้ง8เลยไม่ต้องไปห้อยแยกนะห้อยองค์เดียวก็ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรรวมฮิตเนาะ รวมแบบว่ารวมพุทธคุณแต่ละเซียนให้แบบอยู่ในเหรียญเดียวเลยไม่ต้องห้อยหลายเหรียญนะครับ อันนี้ก็ ผมก็ว่านี่แหละห้อยแบบนี้แหละจะได้มี8เซียนในเหรียญเดียวเลยนะครับได้พุทธคุณด้านต่างๆของเซียนช่วยอำนวยเขาเรียกอำนวย อิทธิฤทธิ์อำนวยเขาเรียกอะไรอำนวยด้านต่างๆในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับผมว่าจะมาลองดูนี่แหละ นะครับเอามาเลี่ยมแขวนนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับผม นะครับ อันนี้ชึกนี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ทำคลิป เกี่ยวกับวัตถุมงคลต่างๆนะครับก็ หลายๆอย่างปะปนกันไปนะครับชมพระเก่าพระใหม่ พระไม่แท้แท้ไม่แท้ผสมปนเปกันไปนะครับดูไปเรื่อยๆเพลินๆไม่มีอะไรจะดูก็ ดูไปเพลินๆเล่นๆหรือไม่ดูก็เปิดทิ้งไว้ให้ผมก็ได้นะฮะ <laughs> เปิดทิ้งไว้นั่นแหละนะฮะ นะครับก็ดูกันไปความหลากหลายของวัตถุมงคลนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืม นะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ